แต่พอฉัน ใกล้จะมากเท่าไร ก็ยิ่งรู้ฉันทำผิดและพลาดไป ขอฉันขออภัย ได้ไหมเธอเคยเกลียดเธอเท่าไร ก็รักได้มากกว่านั้น ขอโทษทุกความผิดพลาด
คุณพิม ฉันว่าเราหยุดทำผิดกันนะคะ
ผิดเหรอ เรารักกันมันผิดตรงไหนอะพับ
ก็ผิดตรงที่ ฉันกับคุณเราแต่งงานกับคนอื่นไปแล้วยังไงล่ะคะ
ผมจะไปหย่ากับอุษา คุณก็รู้ ว่าผมไม่ได้อยากแต่งงานกับอุษาตั้งแต่แรก
แต่ฉันจะไม่หย่ากับคุณวีกิจค่ะ
ทำไมล่ะพับ
เพราะว่า คุณวีกิจเป็นคนเดียว ที่ยื่นมือมาช่วยฉันในตอนที่ฉันลำบาก ฉันทำแบบนั้นกับเขาไม่ได้ และที่สำคัญ ฉันไม่อยากให้พัตเตอร์ต้องมาเจ็บปวดเพราะเรื่องนี้ด้วย
ครับ ผมรู้นะว่า คุณรักผมไม่เคยเปลี่ยนเลย แม้แต่ตอนที่คุณแค้นผม คุณก็ยังรักผม ใช่ไหมครับ
ตอนนี้ ฉันไม่คู่ควรที่จะรักคุณแล้ว
ครับ
คุณกลับไปเถอะค่ะคุณพิมพ์ ฉันขอร้อง
ครับ ไม่ ผมจะไม่ยอมแพ้คุณง่ายๆแน่
เคยเกลียดเธอเท่าไร
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ